ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็ มีโอกาสเนาะ เอาพระที่สะสมนะครับมานั่งส่องเล่นนะครับ ก็เลยถือโอกาส มาถ่ายคลิปลงเลยนะครับ บางองค์รู้สึกว่าจะเคยถ่ายลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเล่นๆนะครับ มาดูกันสนุกๆเนาะพระพวกนี้ผมสะสมนะครับ คือ บอกตรงๆว่าไม่เคยเอาไปเช็ค เลยนะครับ ก็คือเช่ามา ส่วนตัวดูแล้วชอบก็เก็บเลยนะครับ ถ้าองค์ไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้นะครับ ดูกันสนุกๆนะครับ ชุดนี้เป็นพระของผมเองนะครับ แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อันไหนเก๊อันไหนไม่ดีอะไรเงี้ย อันไหนไม่เล่นบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ องค์นี้ผมชอบมากเลยนะครับ องค์นี้นี่ผม รู้สึกว่าจะเช่ามาแพงอยู่นะครับเนี่ย ไม่ส่องละกัน เป็นรูปหล่อพระพิฆเนศนะครับ เนื้อออกสำริดเงินนะครับ ผมไม่แน่ใจศิลปะไปทางไหนนะครับ นี่ ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเปื้อนหน่อยนะครับ องค์นี้ก็พวกคนรู้จักอะไรเงี้ยก็ขอเช่าเรื่อยนะครับ พระพิฆเนศ น่ารักดีนะครับ องค์จริงเนี่ยน่ารักมากเลย ขนาดแบบกำลังพอดีเลยนะครับ โอเคนะครับ ดูองค์นี้บ้างดีกว่า องค์นี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ที่ไหน ที่เก็บเนี่ยคือ ผมมองว่า ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามันดูศิลปะ ที่องค์พระนะครับ ดูแล้วน่าจะมีอายุเนาะ ก็เลยไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าที่ไหนหลวงพ่ออะไรนะครับ เก๊แท้ไม่รู้จริงๆ ส่วนตัวที่เก็บเนี่ย เพราะว่าดูแล้วน่าจะมีอายุนะครับ ตรงเนี้ย ดูจากศิลปะการสร้างศิลปะพระนะครับ ด้านหลังมีจานด้วยเนาะ เป็นจาน ยันอุนะครับ เอาไว้ส่องเล่นๆนะครับ มีโอกาสผมก็มานั่งส่อง โอเคนะครับ มาองค์นี้แล้วกัน องค์นี้ ผมไม่มีครีมมานะครับ ไม่ได้มีครีม พยายามส่อง สองอย่าง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะแกะมา ถ่ายคลิปเล่นๆนะครับอันนี้ดูสนุกๆนะครับผมไม่เคยเช็คเนาะองค์เนี้ย นี่ เป็นพญาเต่าเรือนนะครับหลวงพ่อเงินเกแท้นี่ไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมก็เลี่ยมเก็บไว้9จุดนะครับ ด้านล่างด้านบนนี่เป็น9จุด โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ เหมือนจะเคยรู้ที่นะครับแล้วผมก็เก็บจนผมลืมไปอีกแล้วว่าที่ไหน บางองค์ผมรู้ที่แล้วนะครับพอรู้ที่เสร็จแล้วเราเก็บไว้แล้วเราลืมครับบางทีเอามาดูอีกทีลืมแล้วว่าวัดไหนหลวงพ่ออะไรนะครับ องค์นี้ด้านล่างมี ตอกโค้ดนะครับ ดูแล้วอายุก็น่าจะไม่ได้เก่ามากนะครับแบบนี้แต่ว่า ชอบนะครับองค์นี้ผมดูแล้วชอบเก็บไว้ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ที่เก็บเหมือนองค์นี้เลยนะครับก็คือ ที่เก็บนะครับเพราะว่า ดูจากศิลปะพระ ที่สร้างมานะครับผมดูแล้วน่าจะมีอายุเนาะเพราะพระทรงแบบนี้ส่วนมากจะเป็นพระยุคเก่าๆนั้นเลยนะครับเนี่ย เหมือนจะเคยรู้ด้วยนะครับว่าหลวงพ่อได้แต่ตอนนี้ผม จำไม่ได้นะครับดู การสร้างอะไรเงี้ยโบราณนะครับ เคแท้ไม่ทราบนะครับหลวงพ่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ ที่เก็บนี่คือชอบดูศิลปะและชอบดูแล้วน่าจะเก่านะครับ พี่ๆท่านไหนทราบนี่บอกได้นะครับจะได้ เป็นความรู้กับผมด้วยนะครับ โอเคองค์นี้มันปิดหลังเนาะองค์นี้เป็นพระแก้วมรกตนะครับ องค์นี้แต่ก่อนผมก็ใช้อยู่นะครับปัจจุบันไม่ได้ห้อยเนาะ ยับหมดแล้วด้านหลัง โอเคนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้อะครับ ชินน่าจะเป็นชินสีหลวงพ่อชินสีหรือเปล่า ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเก็บมานานมากๆนะครับเก็บจนลืม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะแกะกรอบนะครับอันนี้มันเลี่ยมตลับพุกนะครับมันแกะยากเนาะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ ประมาณนี้นะครับ องค์นี้ เก็บไว้นานนะครับพยายามหาที่มาตลอดนะครับก็ไม่เจอไม่รู้ที่ไหนนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเนาะ ผมว่าน่าจะเก่านะ ถ้าแท้นี่ก็คือ ผมว่าเก่ามากนะครับ ส่วนตัวองค์นี้ไม่เคยเช็คนะครับไม่เคยเช็ค ได้มาก็เก็บแล้วก็พยายามหาที่พยายาม ศึกษาเองนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าออกวัดไหนหลวงพ่ออะไรสร้างนะครับ แต่ ถ้าสายตาที่ผมมององค์นี้เนาะผมดูเป็นพระที่แบบ เก่ามากนะครับยุค24กว่าแน่นอนเนาะดูการสร้างดูอะไรเงี้ย ดู ศิลปะนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ องค์นี้อยากทราบจริงๆนะครับพี่ๆท่านไหนทราบเนี่ยบอกได้นะครับจะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับอันนี้อยากทราบจริงๆเนาะ ออกวัดไหน ส่วนนี้เป็นลูกสะกดเขาว่าเป็นลูกสะกดหลวงพ่อทับนะครับ ผมว่าจะแกะส่องก็ไม่ได้แกะสักทีนะ พระชุดนี้ไม่ได้อยู่กับผมนะครับผมก็ฝาก คนอื่นไว้นะครับ เวลามาดูผมก็ไม่ได้เตรียมครีมเตรียมอะไรมาแกะดูเนาะขออภัยเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับยังมีอีกหลายองค์นะที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ ยังมีอีกเยอะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยรู้ที่ไม่ค่อยเล่นนะครับ ส่วนมากจะเป็นพระไม่ค่อยแล้วก็ยังไม่เช็คด้วยประมาณนี้พระที่ผมสะสมอะไรเงี้ยเป็นพระที่ชอบ องค์สุดท้ายนะองค์นี้เป็นเช่าต่อพี่ที่รู้จักมานะครับ องค์นี้เขา ไปเช็คมาไปเช็คกันมา ไม่แท้นะครับแต่ว่าตัวผมชอบเฉยๆก็เช่าต่อ พี่เขามานะครับไม่มีแสง แต่พี่ๆเพื่อนดูเนาะ ประวัติตรงนี้ก็คือเขาไปเช็คกันมาเมื่อกี้นะครับแล้วผมก็เช่ามาก็ไม่เคยเอาไปเช็คซ้ำนะครับ ที่เช่าเนี่ยเพราะชอบนะครับส่วนมากผมไม่ค่อย ได้สนใจเนาะว่าพระ จะยังไงส่วนตัวผมชอบผมก็สะสมนะครับราคาเช่าได้ก็สะสมอันนี้เก็บไว้ น่าจะหลายปีอยู่เนาะองค์เนี้ย ไม่รู้ว่าออกสำริดเงินหรือว่าออกเนื้อเงินนะครับแบบนี้เนาะ เกแท้บอกได้นะครับ จะได้เป็นความรู้กับผมด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มีองค์นี้องค์ตอนแรกว่าจะ องค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมก็ยังเก็บอยู่เนาะชอบ อันนี้ทะเลซุงนะครับ สร้างพร้อมเหรียญเลื่อนนะ เหรียญเลื่อนอ่ะ เหรียญเลื่อนพีคๆนี้ เหรียญเลื่อนนี่พีคๆเขาว่าเป็นล้านหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ อันนี้สร้างพร้อมกันนะครับ อันนี้ผมไปถามพี่ที่มีความรู้มาเขาบอกว่าทะเลซุงเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ และสร้างพร้อมเหรียญเลื่อนเนาะ เหรียญเลื่อนตอนแพงแพงแพงมากนะครับ อันนี้ทะเลซุงเนาะ ผมก็มีองค์เดียวเนาะ ตั้งแต่ สะสมตั้งแต่ไปดูพระมาเนี่ยก็เพิ่งเจอนะครับ แบบเนี้ย ก็สภาพไม่ได้สวยนะครับ สภาพนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ใส่เอาไว้ดูไว้ศึกษานะครับ เล็กๆน่ารักดี จริงๆหลวงปู่ทวดดีทุกรุ่นนะครับ ดีทุกรุ่น ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูข้างๆเนาะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมี เขาว่าเหรียญนี้สวยๆนี้ เป็นหมื่นนะครับ ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยเนาะ ผมก็ไปถามพี่ที่มีความรู้มาเหมือนกันนะครับ อันนี้ยอนสวย ถ้าสภาพนี้ก็ ราคา drop ลงไปเยอะนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนราคา drop ลงไปเยอะเนาะ โดยรวมประมาณนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ประมาณนี้ ยังมีที่ผมเก็บอีกนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายมาแกะกรอบ มาถ่ายให้ดีๆเลยนะครับ จะได้ให้พี่ๆเพื่อนๆดูกันเนาะ นั่งส่องกันเล่นๆนะครับ ถือว่ามานั่ง ถือว่าเรามีความชอบเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาปล่อยพระหรืออะไรนะครับ ชุดนี้ผมไม่ได้ปล่อยเนาะ พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาดูแล้ว แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ถ้าผมพูด ไม่สุภาพหรือพูดไม่รู้เรื่องยังไงเนี่ย สามารถติชมได้นะครับ ผมน้อมรับทุกความคิดเห็นเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ มาถ่ายลงดูกันสนุกๆเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ